เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสาเหตุของเครื่องประดับที่เวลาเราใช้ไปแล้วเกิดจากการที่เราไม่ได้เก็บไว้ในที่ที่มิดชิดหรือไม่ให้อากาศเข้าเนี่ยก็สามารถที่จะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ค่ะออกซิเดชันเนี่ยเขาก็คือการรวมตัวของออกซิเจนที่เข้ากับตัววัตถุผิวก็ทำปฏิกิริยาเคมีการทำให้โมเลกุลนั้นเนี่ยมีเกิดความสูญเสียหรือว่ามีสภาพมีการกลายเป็นสีอื่นๆมาอย่างเช่นวัตถุประเภทของเนื้อเงินเนื้อทองแดงทองเหลืองถ้าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยโดนปฏิกิริยาเร่งด้วยทั้งอากาศทั้งความเค็มทั้งน้ำหอมอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีผิวของวัตถุนั้นๆได้ค่ะอาทิเช่นนะคะเข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดนาคก็ดูแลลูกค้าก็เก็บมาเป็นอย่างดีเลยนะคะแต่เมื่อเราวางไว้เฉยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีนาคนะคะได้เช่นเดียวกันลองค้นหาเครื่องประดับของคุณดูนะคะหากใครใส่ไปที่โดนเหงื่อมากๆวางไว้เฉยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีไม่แปลกค่ะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ดูดีขึ้นได้ด้วยการล้างทำความสะอาดตัวเรือนแล้วก็ชุบขัดตัวเรือนให้กลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมค่ะหลังจากที่ซอได้ทำการล้างทำความสะอาดคราบต่างๆนะคะที่เกิดจากค่าออกซิเดชันแล้วก็จะออกมาสวยสด สีสุกขัดมันเงาเหมือนออกจากหน้าร้านใหม่ๆเลยค่ะหลายคนถามว่าแล้วทำไมยังต้องชุบอีกในเมื่อผิวเดิมมันเป็นผิว original นาคอยู่แล้วการขัดชุบนะคะก็คือการล้างทำความสะอาดขัดตัวเรือนให้มีความเงางามเหมือนใหม่และชุบให้มีความเข้มสุกของสีนาคให้ดูสุกสกาวขึ้นสีนาคที่ถูกใช้ไปมันอาจจะดูสี drop และหมองนะคะเพราะฉะนั้นการชุบก็จะทำให้ตัวเรือนนั้นดูผ่องสดใสเหมือนเช่าใหม่หรือซื้อใหม่ไปเลยค่ะซึ่งอัตราค่าบริการนั้นอยู่ที่ขนาดและอยู่ที่ผิวที่วัตถุลูกค้าต้องการที่จะทำการชุบล้างทำความสะอาดนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเครื่องประดับแบบชิ้นเล็กๆราคาก็จะแค่หลักร้อยเท่านั้นเครื่องประดับหรือว่าพระองค์ขนาดใหญ่ๆแบบพระบูชาก็จะอยู่ที่ราคาหลักพันนี้อยู่ที่ ความหนาแน่นในการชุบของลูกค้าที่จะเลือกในการชุบให้สีของวัตถุนั้นๆมีความเข้มระดับไหนอยู่ที่ความพอใจของแต่ละท่านค่ะก็เสริมให้อีกนิดถึงวิธีในการดูแลเก็บรักษาหากเราใส่แล้วโดนเหงื่อความเค็มต่างๆล้างคราบด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วเก็บใส่ถุงซิปล็อกไม่ให้โดนอากาศเท่านี้ก็ช่วยยืดถนอมให้ผิวยังคงเป็นสีเดิมค่ะหากจะทำความสะอาดเบื้องต้นด้วยตัวเองใช้น้ำยาล้างจานหรือใช้สบู่หรือยาสีฟันล้างก็จะเป็นการประหยัดแบบเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้ระดับหนึ่งเลยค่ะทำไม่ได้ส่งมาให้เราดูแลได้นะคะ